อากาศมันดีมากนะ
อากาศเย็นๆสบายชอบมาก
กระเช้าใหญ่ กระเช้าใหญ่
น้ำฟ้า อืม
ชื่อเล่นทำไมชื่อเล่นชื่อฟ้าเนี่ย
ก็แม่ชื่อฝน ย่าชื่อแดง แล้วก็อาชื่อดาว
อืม
ไอ้ยา
พี่ตีกลัว
พี่ไม่กลัว พี่แค่ร้องไอ้ยา
อาจจะมีฉัน
แต่เช้ามาพอดีเลย
พี่ตีกลัว
ไม่กลัวกลัวอะไรเรา รถไฟเหาะพี่ยังเคยนั่งมาแล้ว
หนูก็นั่งแล้ว
เปิดพัดลมได้ปะเนี่ย
ลองดู
เอ้ยดีไหมเนี่ยกดดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวกดแล้วมันปล่อย
เดี๋ยวมัน ประตูเปิด
เอออย่าเลยนะ
เดี๋ยวกดแล้วปล่อยกระเช้าลง
มันสูงมากเลยเนี่ย
เฮ้ยยังไม่ถึงนาที
แต่ญี่ปุ่นนี่ไว้ใจได้ไง
โอ้ถือต้นเนี่ยหันหน้า
เดี๋ยวตรงนี้สวยฮะ
ไอ้ยา
ตีกลัวความสูงปะ
ไม่กลัวครับ
กลัวครับ
เฉย
<laughs>
เฉยๆสบายๆนั่งแบบไม่เกรง
อุ้ยตรงนั้นอะไรอย่างเหมือนวัดเลย
หันหน้ามานิดนึงครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออ
สวยดี ไปดูข้างล่างดิ
ลองนึกดูนะถ้าเราตกลงไป
ก็มีใบไม้รับ
อ๋อโอเคมองโลกในแง่ดีจัง กลัวไหมครับน้อง
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะครับ ลืมตาด้วย
ลืมเลย
อืมเป็น